แตนจะมาพูดเรื่องฝ้าเลือดนะคะ คนไทยเป็นเยอะที่สุดคือฝ้าเลือดค่ะ บางคนก็ใช้ครีมตามท้องตลาดนะคะ ที่แบบว่ายาเร่งขาวทำนู่นทำนี่ให้หน้าขาวไวมาก สุดท้ายอะไรไหมคะ กลับได้ฝ้าเลือดมาแทนนะคะ นี่ค่ะยืนยันเลยนะคะ มีเพื่อนหลายคนที่เป็นแบบนี้จริงๆค่ะ
ก็เป็นฝ้าแดดชนิดนึงอะค่ะ เห็นเป็นเส้นเลือดฝอยเล็กๆ อยู่บริเวณรอยดำเกิดขึ้นด้วย ซึ่งลักษณะเนี้ย มีสาเหตุก็คือว่าคนไข้อะอาจจะผ่านการทายาที่ทำให้ผิวบาง แล้วก็เห็นเส้นเลือดฝอย เช่น ยาที่มีส่วนผสมของสารปรอทไฮโดรควิโนนหรือว่าสเตียรอยด์นั่นเองนะคะ อีกลักษณะหนึ่งที่ทำให้เกิดฝ้าเลือดได้ก็คือคนไข้กลุ่มที่ชอบทำเลเซอร์บ่อยๆ หรือว่าใช้กดลอกอะค่ะบริเวณบริเวณฝ้าเนี่ยแล้วก็ทำให้เกิดผิวบางขึ้น เส้นเลือดฝอยก็จะเห็นชัดขึ้นค่ะ
ฝ้าเลือดให้ใช้ครีมจากสารสกัดพืชเท่านั้น ห้ามใช้ครีมจากสารเคมีนะคะ เพราะว่าครีมพวกนี้ทำจากสารเคมีเนี่ยจะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยแพ้ง่ายแล้วก็บางลงค่ะ ผิวหน้าของเราไอ้เจอสารเคมีต่างๆอย่างนั้นนะคะทำให้หน้าขาวเร็วเนี่ยมันอันตรายมากนะคะท่านผู้ชมค่ะครีมทาฝ้าที่สกัดมาจากพืช มันทำให้ใบหน้าของเรานี่แข็งแรงขึ้นแล้วก็ปลอดภัยจริงๆนะคะ แต่ต้องใช้ระยะเวลา เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แตงขอแนะนำตัวนี้นะคะ ครีมศาสตราจารย์ดรพรงามนะคะ รักษาฝ้าเลือดได้ดีที่สุดค่ะทำมาจากสารสกัดพืชเน้นๆเลยนะคะ ไม่มีสารอันตรายต่อผิวเลยนะคะ